อ๋อตอนเต้นเหรอ
พี่เกด
ไป
เอาเพลงมาร้องกันเถอะ
นี่เชิญไปซ้อมสามรอบไม่มีใครไปเลยคนไม่ไปเหรอ
อยากกินข้าวแล้ว
อยู่ไหนอะนะ
ซ้อมสักรอบนึงอะซ้อมร้องอะครูครูกบเขาบอกให้ให้ฝากให้มาบอกว่าให้ซ้อมร้องเพราะว่า
บัดดี้ทำไมแดง
ทุกคน
เล่นเลยเนี่ยเล่นแล้วก็
เล่นเลยพี่
ร้องได้ครับ
เดี๋ยวมันก็แห้ง
เฮ้ยมันขึ้นอีกไหม
เหรอ
เขาพูดอะไรวะเขาพูดอะไร
เออถ้าเพลงเพลงรุ่นเราขึ้นได้ดนตรีอย่างเงี้ยแล้วแปลเป็นเพลงของเรา มันเป็นเอกลักษณ์ เอ เอฟ อะไรอย่างเงี้ย ตึงตึงตึง วีสี่ครับ
อะไร
เอาคอนโดไปเลยค่ะ
คอนโดอะไรเนี่ยบ้าน
เนี่ยอยากได้เซตเนี้ย ไปตั้งที่บ้าน
เก็
ของในบ้านเนี่ยเขาจะให้เราหมดเลยนะ
อุปสรรคขวางหน้า
ก็มันเป็นมือสองแล้วเขาจะไปขายเหรอ
ไม่ได้ตรงเลย
เหรอ
เก็บด้วยนะ
ไม่เก็บหรอก
เปล่าเมื่อกี้เขาทำไมบ้างเขาบอกว่า
อยากได้เซตเนี้ยแล้วก็อยากได้
เป็นบัดดี้เกม
อยากได้อะไรอีกอะ
พี่บอสเลยจ้า
อยากได้ชุดไอ้เนี่ยในห้องแดง
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจยังคงเดินไป
อยากได้อะไร
เมื่อวานบัดดี้ก็อยากจะได้เก้าอี้
เนี่ยอยากได้อันนี้ด้วยอยากได้อันนี้ด้วย
นอนกับใครนะ
นอนกับครับ
มีน้ำตา
บัดดี้ใส่กางเกงขาสั้นไปใส่เลกกิ้ง
ด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทาง
ติดท่อนนี้เว้ย
เหมือนกันเดิน
สักวันจะเป็นสูงยังวะ
เร็วร้อง
ที่ตามดิ
จะทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
เออจริง
จะไป
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้าจะไปคุยคว้าเอามาดังใจฝัน
ยังไป แล้วเราผิดเองเรา
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปคุยคว้าเอามาดังใจฝัน ไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ฝันที่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันจะให้ฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อ
ไม่เคยถอย
บอกตัวเอง
บอกกับใจ
ว่าสักวันจะต้องเป็นวันของฉันหนึ่งสองสาม ห้า เจ็ด หนึ่ง แค่นั้นเป็นแฟนที่เชียร์
จู
จะไปเป็นดาวโดดเด่น
ทุกสายตาจ้องมอง
จะไปคุยคว้าเอา
ให้คุณชื่นชมตัวฉัน
จะไปถึงปลาย
สักวันต้องเป็นของเรา
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดด
ให้ทุกสายตาจ้องมอง
จะไปคุยคว้าเอามาดังใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
วันนั้น
I can't ติดแล้ว
I can't be fantasy
เย่ซ้อมแล้ว
เอาเพลงรุ่นมาแต่งต่อเหอะ
ปูจู
ตอนที่ต้นแต่งยาก
มา
เอาขึ้นมาเลย
อยู่ไหนอ่ะเนื้อของพี่ปอ
บนห้องนอน
ปูจู
พี่ปอจำได้ปะ
วันนี้
จำเมโลดี้
ปอจะไปหยิบเหรอ ปอหยิบด้วยอยู่ใต้โต๊ะโคมไฟอ่ะ กระดาษสองแผ่น
บัดดี้ไปใส่เลกกิ้งได้ไหมอ่ะ กางเกงขาสั้นมากเลยอ่ะ
อืมทำไมมันสั้น
ต่อไปนี้เราจะมาฝึกร้องเพลง
รักบัดดี้นะ
ครับ
บัดดี้ถ้าเก็บออกบัดดี้เสียใจไหม
ถามว่าจุดนี้เลิศไหมก็ตอบได้จริงๆว่าเลิศจริงเลิศจริง
บัดดี้จะร้องไห้ไหมอ่ะ
ไม่รู้
ไปจ้า
ทำไมอ่ะ
อ้าวจะเป็นรู้ไหมเนาะ
บัดดี้ไม่ได้ละ
ยังไม่ถึงเลย
ทีนี้บัดดี้
บังคับได้เหรอเนี่ยร้องไห้
บัดดี้ต้องร้องไห้นะ
บังคับได้อะ
ได้ บัดดี้รักเกมไหม
ครับ
บอสมีอารมณ์อยากจะตบกระบาลเกมว่าแบบ อะไรนั่นมือนั่ง
ไม่มี
ไม่มีเลย
มีไหม
คนดี
มีไหมถาม
พี่พี่น้ำแข็งเคยมีอารมณ์อยากตบหัวหนูบ้างปะ
อยากทุบป่ะ
บัดดี้
อยากต่อยกระสอบทรายเล่น
จริงเหรอ
อยากสไลด์เนื้อเกมป่ะบอส
หนูร่างกายขนาดนั้น
เคยรู้สึกอยากต่อยคนนะแต่ไม่รู้
ต่อยใคร
ต่อยใครก็ได้หมายถึงแต่ก่อน ตอนนี้ก็ยังรู้สึกอยู่แต่แบบอยากมีเรื่องสักครั้ง
อยากมีเรื่อง
ทำไมต้องอยากมีเรื่องกับคน
มีเรื่องกับเกม
อยากรู้ว่ารู้สึกยังไง
อยากมีเรื่องกับเกม
ลองมีเรื่องกับเกมดิพี่ลองขืนมันดิ
ขืนใช่ไหม
ก็คือแบบว่าเวลามันพูดอะไรใช่ไหมพี่ก็
ไม่ใช่แบบต่อยกันนะไม่ใช่ไม่ใช่เถียงกันนะแบบต่อยกันนะ
ต่อยกัน
บอสลองดิเวลาเกมพูดอะไรแล้วก็เออแล้วไง
บัดดี้ต่อย
เหลอเหลอเหลอ
เหรอ
บัดดี้น่ารักที่สุดเลย
อะไรมัน
เฮ้ยบัดดี้
ดีมากบอส
บัดดี้หลอกเหรอบัดดี้หลอกเหรอ
ทำไมไม่บ่อยบอสดีแล้ว มันต้องมีฝืนนะ
จู
เราอย่าไปตามลายเขาตลอด เอามือมาจิ้มก็ตบมืออย่างเงี้ย อะไรวะ
จู
ครูรัก
มันจะได้อรรถรสอีกแบบ
แต่ยังหาโอกาสทำไม่เจอ
บัดดี้
ว่างๆเดี๋ยวจะลองทำดู
เนี่ยมองบัดดี้บอสเอาหนังสือแล้วพันแล้วอุดปากมัน อืมถ่ายซาดิสนะ
บัดดี้ไม่ต้องคุยกับเกมนะ
สอน
เดี๋ยวว่างจะเอาขวดเพียงใส่พื้นเล่น
ตอน
ทำหน้าโหด
บัดดี้ไม่ต้อง
เดี๋ยวทำให้ดูดูดิเก็บจะกลัวหรือเปล่า
เอา สิ ถ้าบัดดี้ทำเดี๋ยวโกรธนะ
อยากจะลองดูมันรู้สึกยังไง
สรุปเพลงมันจบหรือยัง
บัดดี้
สรุปคือมันจบหรือยังอยากรู้
โอ้ชัดเลยจ้า
อาร์ฟบัดดี้เลยเก็บดีอาร์ฟฮาร์ฟ
ครับ
อาร์ฟอาร์ฟฮาร์ฟ
หมีตัวนี้มันหนักมากเลย
บัดดี้ลงเล่นเก็บว่าบัดอาร์ฟฮาร์ฟดิ
แต่งเพลงปะ
ตุ้งตุ้ง
ก็แต่งไม่เป็น
ตุ้งตุ้งตุ้ง
โอ้ ขอนอนฟังนะ แต่งไม่เป็น ลองเลย